พื้นหินมันกำลังไว้สารหมอกเลืองลาดูภาพมัวในความฝันที่เธอปรารถนา ทำตัวตามรูปแบบเหมือนเคยใช้ชีวิตโดยไม่รับรู้อะไร หายเทมพอรวดรวดเร็วหายรับไปไม่อาจพออนาคตไม่รับมัน เธอทำถ้าจะมีน้ำตาบอกไม่ได้ตอนสุดท้ายที่มาถึง เอาเราลองปิดตาคนนี้ถ้าลงก็มาด้วยกันนะ ไม่มีทางกลับไปใช่หรือเปล่า ปฏิร่วมกันไว้วิงวอนความฝันสุขสันต์ภาพในอนาคต เอาเราลบเปลี่ยนทีว่าให้เรากับเลขศูนย์วันนี้เรายังรวบรวมความเข้าใจผิดเล่นกันได้แล้ว เธอเองก็ยังคง โดนมันครอบงำ Let's play ตะโกนให้ดังส่งเสียงให้ไกล Let's step ดิ้นรนต่อไปทำฝันให้จริง จนกว่ามือทั้งสองได้เริ่มสัมผัส อุณหภูมิความร้อนไม่มีวันลืม Let's stay ขอลาอย่ารบหัวใจทิ้งไป Let's change อย่าได้ร้องไห้เพียงผู้เดียวถ้าเหงาอ้างว้างก็ละเลงสิไปเรื่องที่อยากพูดมากมายเรานั้นยังจำได้ไหม อังกอร์นั้นสะท้อนไว้สันยังคงหมุนและยังหมุนผ่านภาพพาดข้างในตรงมือนี้แสนแดดช่วยทำลายสักทีแล้วจับกุมมือที่ลานอย่าไว้ Break out เอาเราลุกขึ้นยืนหลับไม่ได้หยุดไม่ได้ความระแวงเพิ่มขึ้นมา ถึงแม้วันสุดท้ายที่เยือนแต่ตามหาถ้อยคำที่ไม่จางหาย เอาเราลงสู่มือมาหาการพบเจอกันตลอดมาไม่ได้เข้าใจใช่หรือเปล่า ออกวิ่งตามภาพเงาบนโลกที่แสนโศกเศร้าภาพนั้นยังติดตารวบรวมแล้วความอ่อนแอความทุกข์ทรมานเกินทนความท้อแท้มากล้นรวมมันเข้าทั้งหมดจมดินลงไปเธอเองก็ยังคงโดนครอบงำ Let's play ส่งมือที่ยื่นออกไปไว้สั่น Let's tape หัวใจดวงนี้ช่วยใช้ให้พังเรากับทุกสิ้นหวังไร้ซึ่งพลังอุณหภูมิเหล่านั้นไม่มีวันลืม Let's date ภาพเงาที่เธอกำลังก้องไป Let's change ถึงแม้จะไล่ถอยคำพูดได้แต่ว่าภายข้างในความรู้สึกที่มีไม่ว่าตอนไหนในความจริงนั้นรู้ตัวตลอด เราได้พวกนั้นกำลังขยี้ในตาที่แดงก้าวเดินผ่านทางสีขาวไปในหน้าร้อนถ้าเป็นสิ่งนี้ก็คงสามารถส่งถึง บอกลาก็นะตะโกนเปล่งเสียงในยามเย็นที่มันกำลังเปลี่ยนเป็นเมื่อวานก็ต้องหลุดพ้นไกลจากความฝันนี้ไปอยู่เสมอ แต่สิถ้ายังไม่ไปได้โปรดช่วยตอบขอลาอย่าได้โศกเศร้ากับเรื่องนี้เลยความเดียวดายความเหงาและคราบน้ำตาให้ตัวฉันช่วยนี้ช่วยแบ่งมันเอง Let's play ตะโกนให้ดังส่งเสียงให้ไกล Let's save ดิ้นรนต่อไปทำฝันให้จริงจนกว่ามือทั้งสองได้เริ่มสัมผัสอุณหภูมิความร้อนไม่มีวันลืม Let's day ขอลาอย่าลบหัวใจทิ้งไป Let's share อย่าได้ร้องไห้อยู่เพียงผู้เดียวภาพมือที่ไว้สั้นยังดำเนินเลยไปถ้าเป็นเรื่องราวลวงหลอกคลายจางสลายถ้าเหงาอ้างว้างก็ละเลงสิไปหากกับเธอที่ตั้งใจความเดียวดายเปลี่ยนไปได้ก็คง ถ้าหากเป็นเธอ